เอาจาน
เอาช้อนมาตักชาย
เอาจานมาแล้ว
เอาจานมา
อร่อยไหมพริก
เอา
โอ้เผ็ด เฮ้ย
เหรอ
อาจจะ
เอียดิ
โอ้อร่อย
เอาวางตรงนี้ก็ได้จานเอาวางตรงนี้สิได้ไหม
นี่มามิ ฮะ
จานเอาวางตรงนี้
มันเป็นน้ำตาล
เอาวางตรงนี้เออเอาตักให้
แล้ว
จับกระทะด้วยกระทะจับเอา
ใส่เอีย
อันนี้เกลืออยู่ในกระปุกอันนี้คือ เนี่ยนี่เกลือ
แม่นบ่
นั่นแหละตักลงไป เอาอันนี้ตักเอาอันนี้นี่ตักเอา ป๊าไม่เอาตัวนี้ใส่เพราะว่ามันเป็น ต้องเอาพลาสติกกับพลาสติก
โต๊ะพลาสติกกับ
ตักดีๆมันถึงหก
ไม่พลาสติก
เออพยายามทำดีๆอย่าให้มันหก เออตักดีๆตัก เออ ซ่อนเข้าไปแล้วก็ยังตักขึ้นไป
เอามาซิมกันนะบัดนี้
อร่อยอยู่แล้วล่ะ
มันขาว
ขาวเอากับเผ็ดได้ อร่อยอยู่ ชูรสใส่ยัง
เผ็ด
เอาน้ำปลานิดนึงนะ เค็มไหมเค็มแล้วล่ะ ตักมันนะเออตักใส่
แดง บ่กินตัวนี้
อร่อยอยู่
มามิอันสุดท้ายต้องเอาช้อนตักว่ะเพราะว่ามันไม่ได้
ครับ เอาไม่ได้ นี่พ่อครัวต้องแม่ครัวช่วยกัน เสร็จแล้วจ้ะ ทำนี้ดีกว่าเรานี่ทำไม่เอาเอาขูดลง อย่าขูดแห้งอย่าขูดแห้งขูดเบาๆ ขูดเบาๆเพราะว่ามัน เป็นพลาสติกไม่ให้มันเป็นรอยไม่ให้ตูดกระทะเป็นรอย
อั
ขูดลงค่อยๆขูดลง ป
นนี้อันกระทะมันเป็นพลาสติกเหรอ
กติต้อง มันเป็นพลาสติกนี่นั่นแหละถึงให้ใช้ เนี่ยตะหลิวพลาสติกเนี่ยเห็นปะดำๆเนี่ย
ใช่
แล้วว่าป๊าป๊าจะจม ถ้าเขามาเห็นจมแล้วนะเนี่ยต้องขูดเบาๆอย่าให้มันรอย โอเค โอเค
ขึ้นมาอย่างนี้
โอเคได้แล้ว เอาไปให้นายกไป ยกไปบ้าง
นายกคือแก
อืม ไม่อ้วน
นายกคือมาตินเหรอ
อืม
มาติน
อืม อืม
วันนี้ก็ปวดมือเลย
ฮะ
แล้วก็ปวดมือเลย
หนูจะอาบน้ำตอนไหนอ่ะคิดว่าจะอาบน้ำตอนไหน
นะ เอานักยังเข้าเสร็จ
อ๋อ เดี๋ยวอุ่นอันนี้ อืม อันนี้ส้มตำอ่ะป้าตำเสร็จแล้วไปเก็บเอาไปเก็บยกไปเร็ว เอายกส้มตำมาเร็ว
อะ
ส้มตำเสร็จแล้วเนี่ยเก็บไป
เอามาเปลี่ยนไหมอ่ะ
เร็วๆมันไม่มีพื้นที่ตรงนั้นมันเก็บไปเก็บไปเสร็จแล้ว เก็บไปทีละอย่างสองอย่างมันจะได้เสร็จเป็นเรื่องอย่างไป
โอ้ ย
ใส่หมดทั้งสามไหม
อืม
ป่นแมงดา ลวกผัก
โอ้ยมันเผ็ด
เผ็ดใช่ไหม
มันเผ็ดเราทานใช้บักพริกหลาย
อืมอันเจ้าจี้มันไหม
ที่มากกะชาสิใส่เหมือนกูลืมบอกมึงบอก
แซ่บอยู่แซ่บอยู่กินกับข้าวแล้วบ่เผ็ดดอก
แม่ลืมว่าจะแต่เด็ก
อืม บ่เผ็ดดอกกินเอาข้าวจ้ำแล้วบ่เผ็ดดอก
แม่นี่ว่า อีแม่นี่แต่ว่ามันมาหอมมันมาหอมแต่แม่
เด้ อืม หอมบักคักเลย หอมได้เลียมือพุ่นล่ะ อืม
คือสิได้เมียกัน
เอาหอมเนาะ
นี่ผักเนี่ย
หากินยากเด้ ของดี
หน่อยที่ได้กิน
อืม
แซ่บเผ็ดแซ่บ
แม่นแม่นแม่น
ผู้ใดบ่แซ่บก็ไปหาหมอเท่านั้น
อืม อืมอันนี้ลวกให้มันเปื่อยๆยังไงก็แซ่บ อืมไปหาลงเลยหาลงเลย
ของอัน แมงดานี่
มีคนหลายว่าตอนที่บ้าน
หลาย
ที่บ้านนะ เขาทำอะไรกัน
เขาเปิดฟืนเปิดไฟ
ป่นแมงดาใส่ แมงยี่เต่า หอมขนาด แกง เห็ด เห็ดฟาง ส้มตำส้มตำ แกงฝักบัวใส่ แมง ละงำ ลวกผัก บากหมากอื้อหมากอื้ออ่อน ผัดกะเพรา ปลานึ่งปลานึ่งแกงหน่อไม้ บางมี่ ข้าวต้ม มาเด้อมากินน้ำกัน อืม อะไร เห็นไหม
บ้านเขาเรียกมันเยอะยากเนาะ
โอ้ยบ่เยอะยากหรอก
อันนี้อะไร
มัสลูม
เห็ด
เยอะยากว่ะ
มันบอกว่า ข่อยดอกไปเลี้ยวก็ได้
อือหือ เผ็ด
เป็น
เผ็ดเลย
อะไร
มันมีแต่จานมันเลยยาก
นั่นน่ะ
อืม
เอาหั่นละ
โอ้
เลี้ยว
เอา
อันฟังเผ็ดเอาไว้ตรงนี้ อ่ะกินเลย เอาข้าวมาอีก
เอาไป
ลวกหอมเนาะ เอาแมงดา
บอกหามันยังไม่ได้มันยังไม่ได้มาเนี่ย เสียใจว่าไม่ได้มา